สวัสดีครับวันนี้วันที่ 1 กรกฎาคม 2565 นะครับ วันนี้เราจะพามาชมตัวยาง 1.5 ที่เล็กที่สุดของ RC4 นะครับ เล็กที่สุดคือเส้นผ่านศูนย์กลางมันจะ น้อยสุดเลยนะครับก็คือ เส้นผ่านศูนย์กลาง 76 กว้าง 24 นะครับ ชื่อว่า Dirt Grabber นะครับ ตัวนี้ ให้ดูลายนะครับ Dirt Grabber สูงแค่ 76 นะครับใส่เผื่อแบบว่าใครแบบว่าอยากจะไปแต่งรถเล็กๆนะครับ รถที่ เล็กแบบคลาสสิกเลยนะครับอันนี้ก็ใช้ยางได้เลยนะครับเพราะว่าอันนี้มีน้องเคยเอาไปใส่รู้สึกว่าใส่ ตัว Defender นะครับก็คือเล็กนะครับแต่ว่าไปได้ดีนะครับเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นเนื้อ X3 นะครับ Soft Compound นะครับ คือตัว เนื้อยางเนี่ยเป็นแบบนิ่มนะครับ มันก็จะ ถึงเล็กนะครับแต่ว่ามันก็จะ จิกได้ดีนะครับ เป็น X3 นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น ถ้าเป็น RC4 เนี่ยแล้วมันก็จะถ้าผลิตมาแรกๆเนี่ยก็จะเป็นเนื้อ X3 นะครับแล้วก็ตัวข้างๆเนี่ยก็จะมีเขียนว่า RC4 นะครับ ดอกเป็นดอกแบบว่า all terrain นะครับแต่ว่ามันก็จิก ได้ดีนะ เพราะว่าเคยเห็นคน มาใส่แล้วก็ลองเล่นในโคลนดูเนี่ยก็ไปได้ดีพอสมควรเลยนะครับ ก็ดูแล้วไม่น่าจะวิ่งได้ดีนะแต่ว่า วิ่งดีนะครับสำหรับล้อเล็กๆขนาดนี้บางคนก็ไปใส่ Defender บ้างนะครับเล็กๆหรือว่าไปใส่ตัวรถพ่วงก็ใส่ได้นะครับเพราะว่า ยางมันรถพ่วงนี่ใส่ใหญ่ๆไม่ได้นะครับ ก็เลือกแบบเล็กๆไปนะครับของ RC4 นะครับ Dirt Grabber นะครับ 1.55 All Terrain นะครับ เล็กที่สุดใน ยางของ RC4 ขนาด 1.55 นะครับ เล็กกว่านี้ก็จะเป็น 1.0 เลยของรถ 1:24 ไปเลยนะครับถ้าเป็นรถ สเกลขนาด 1:10 เนี่ยก็อันนี้ก็คือเล็กสุดแล้วนะครับ 1.55 ก็ซื้อมาไว้เผื่อว่าใครอยากจะได้ยางเล็กๆนะครับแต่งรถแบบคลาสสิกก็มาจัดได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่องทางของเรานะครับของเรามี 4 ช่องทางนะครับก็จะมี Facebook YouTube Instagram แล้วก็เว็บไซต์นะครับใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยคือชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0814911989 นะครับแล้วก็ Line นะครับ HD Alien นะครับเดี๋ยวมีขึ้นลงท้ายให้นะครับผมเอนะครับสวัสดีครับ